เอาละครับก็ขอสวัสดีมิตรรักชาวสปอยทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพวกเราช่อง Area สามหกห้า สำหรับคลิปนี้ผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมการสปอยโปรดเตรียมป๊อปคอร์นและน้ำอัดลมให้พร้อมด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาที่คฤหาสน์หลังงามของตระกูลเมดิสัน ชายหนุ่มคนนี้มีชื่อว่าบิลลี่ทายาทคนเดียวของเจ้าของโรงแรมชื่อดัง ในตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด แต่สมองของเขาเนี่ยไม่โตตามตัวนะ ได้แต่ทำตัวปัญญาอ่อนนั่งเล่นไปวันๆ โดยที่ไม่แคร์คนอื่นเลย เพราะว่าที่บ้านรวยใครจะทำไม วันเนี้ยบิลลี่ก็ได้ไปนอนแช่น้ำในสระน้ำตามปกติ แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันหนังสือโป๊ เขาได้รีบขับรถกอล์ฟประจำตัวพุ่งตรงไปหน้าคฤหาสน์ในทันที เพื่อที่จะไปเอาพัสดุที่ถูกส่งมาให้เขาโดยเฉพาะ แต่มันคือหนังสือโป๊แปดสิบบวก บิลลี่มันชอบสเปคแบบไหนกันวะเนี่ย ขณะที่บิลลี่กำลังนั่งอ่านหนังสือฟินๆ บิลลี่ที่ดื่มหนักไปหน่อยเนี่ย ก็ได้เห็นภาพหลอนเป็นเพนกวิน เขาได้ขับรถกอล์ฟไล่ล่าเพนกวินตัวนั้นอยู่นาน จนเข้ามาถึงที่ตัวบ้าน ซึ่งเต็มไปด้วยผู้บริหารบริษัท ที่มารอเข้าประชุมกับพ่อของเขาในวันนี้ ทุกคนก็ต่างมองบิลลี่ ว่าลูกเจ้านายทำไมเป็นแบบนี้ วานิต้าสาวแม่บ้าน ก็ได้บอกให้บิลลี่รีบขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็รีบลงมาทานอาหาร ตัดภาพมาที่คาวและอีลิก ซึ่งอีลิกนั้นก็เป็นรองประธานบริษัท ที่ใฝ่ฝันอยากจะขึ้นเป็นประธาน ส่วนคาวนั้นก็เป็นคนสนิทของไบอัน และแล้วเราก็จะได้พบกับไบอันเมดิสัน มหาเศรษฐีธุรกิจโรงแรมที่เป็นพ่อของบิลลี่ครับ เขาได้ถามถึงบิลลี่ว่ามันไปไหน ไม่ยอมลงมาทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากัน ซึ่งบิลลี่มันก็ได้ทะเลาะกับแชมพูอยู่ในห้องน้ำครับ พออาบน้ำเสร็จ มันก็ได้รีบวิ่งลงมาทันที พอมาถึงโต๊ะอาหาร ก็รีบวิดซุปใส่ปาก พอที่เห็นนี่ก็ถึงกับส่ายหน้าเลยครับ ซึ่งอีลิกที่ไม่ค่อยถูกคอกับบิลลี่อยู่แล้ว ก็ได้แกล้งให้บิลลี่นั้นโชว์โง่ออกมา อีลิกได้แลบลิ้นล้อเลียนใส่บิลลี่ จนบิลลี่นั้นโมโห แล้วก็ได้โวยวายใส่เขา นั่นก็ทำให้พ่อของบิลลี่โมโหขึ้นมาครับ ซึ่งอีลิกมันก็สะใจและก็ไม่ยอมหยุด จนพ่อนั้นไล่ให้บิลลี่ออกไปเล่นที่อื่น บิลลี่ก็เลยได้ออกมากินเบอร์เกอร์กับเพื่อนๆของเขา ระหว่างกินก็ได้ปาแตงกวาดองเล่นกัน ซึ่งเพื่อนๆของเขาแต่ละคนเนี่ย สมองก็ใกล้เคียงกันทั้งนั้น ทางด้านพ่อของเขาในตอนนี้ก็เครียดหนัก แทงสนุกอยู่กับลูกน้องไปก็บ่นไป เขาสร้างโรงแรมเล็กๆ จนกลายเป็นอาณาจักรโรงแรม หกร้อยห้าสิบ แห่ง มีพนักงานมากกว่า หกหมื่น คน เขานั้นอยากใฝ่ฝันให้ลูกชายมารับช่วงต่อ อีลิกนั้นก็พยายามที่จะใส่ไฟครับ บอกว่าบิลลี่มันปัญญาอ่อน เข้ามาบริหารเนี่ย มีหวังเละไม่เป็นท่า และแล้วในคืนนั้นเอง ที่บิลลี่กลับมาถึงบ้าน พ่อก็ได้บอกว่ามีเรื่องสำคัญอยากจะบอก พ่อได้บอกว่าพ่อนั้นผิดเอง ที่เลี้ยงลูกตามใจจนลูกปัญญาอ่อนแบบนี้ พ่อจึงตัดสินใจที่จะเกษียณ และให้อีลิกขึ้นมาบริหารต่อแทนพ่อ บิลลี่นั้นก็ไม่เห็นด้วยครับว่าไออีริกเนี่ยมันนิสัยไม่ดีคาวนั้นก็พยายามบอกว่าเขาสามารถช่วยบิลลี่ได้จนกว่าบิลลี่จะพร้อมทำงานบิลลี่นั้นก็เห็นด้วยกับคาวว่าเขานั้นทำได้แน่นอนเรียน high school ที่ว่ายากแล้วก็ยังจบมาได้เลยพ่อก็ได้บอกว่าไอ้ที่จบมาได้เนี่ยเพราะพ่อจ่ายตังค์ให้อาจารย์ต่างหากบิลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นจึงขอโอกาสพ่ออีกครั้งเขาบอกว่าเขาจะกลับไปเรียนใหม่ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม หก เขาจะให้เวลาเรียนแต่ละชั้นแค่สองอาทิตย์หลังจากผ่านไปยี่สิบสี่สัปดาห์ก็จะจบม หก พอดีและถ้าเขาทำได้พ่อต้องยกโรงแรมให้เขาบริหารพ่อของเขาเห็นความตั้งใจก็เกิดสนใจขึ้นมาอีลิกที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็รีบท้วงบอกว่าอนาคตของพนักงาน หกหมื่น กว่าคนจะให้มาขึ้นอยู่กับคนปัญญาอ่อนแบบนี้ไม่ได้แต่สุดท้ายพ่อของเขาก็ตกลงตามนี้ครับได้ส่งให้บิลลี่ไปเรียนหนังสือในทันทีและแล้วก็มาถึงวันที่บิลลี่ต้องไปโรงเรียนวันแรกบิลลี่นั้นก็ตื่นเต้นมากๆเขาได้มายืนรอรถโรงเรียนที่หน้าบ้านแต่สุดท้ายรถก็ได้ขับผ่านเขาไปซะงั้นคงคิดไม่ถึงว่ามีนักเรียนอะไรที่จะแก่ขนาดนี้บิลลี่จึงขอให้พ่อเขามาส่งที่โรงเรียนครับพอมาถึงบิลลี่ก็ได้เจอกับสาวสวยเขาได้ถามสาวว่ามาเรียนเหมือนกันเหรอเธอนั้นก็สวนกลับไปว่าไม่ได้มาเรียนแต่มาสอนเธอบอกอีกว่าปัญญาอ่อนแบบนี้บิลลี่เมดิสันสินะไม่อายบ้างเหรอที่โตขนาดนี้แล้วยังกลับมาเรียนป หนึ่ง อีกและแล้วบิลลี่ก็ได้เจอกับเพื่อนร่วมห้องของเขาครับแต่ละคนก็ทรงยังไม่อยากขวดนมเลยซึ่งคาบแรกก็ฟังครูเล่านิทานนิทานเรื่องหมาน้อยผู้หลงทางซึ่งฟังแล้วนักเรียนคนอื่นก็หลับสมวัยส่วนไอ้บิลลี่เนี่ยก็สงสัยและก็ได้ถามครูทุกอย่างเลยครูนั้นก็ได้อธิบายมันก็ได้เถียงครูไม่พักเลยครับครูที่เหนื่อยใจก็ได้สั่งให้มันออกไปเล่นบอลกับเพื่อนๆบิลลี่ที่เห็นเนี่ยก็ชอบเลยครับปาบอลอัดเด็กจนแพ้ราบคาบถนัดเลยเรื่องใช้กำลังพอมาถึงคาบเรียนวิชาศิลปะบิลลี่ก็โชว์ความปัญญาอ่อนมาเหมือนเดิมหลังจากที่เรียนบิลลี่ก็ได้เจอกับแม่ของเพื่อนในห้องที่สวยตรงสเปคของบิลลี่เลยครับซึ่งในตอนนี้ทางอีลิกก็กำลังวางแผนที่จะจัดการกับบิลลี่ต่อมาบิลลี่ก็ค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับโรงเรียนแห่งนี้โดยที่มีคุณครูโวลสาวสวยเป็นขวัญใจของเขาสุดท้ายบิลลี่ก็ได้มาสอบวาดรูปเป็ด คุณครูก็ได้มาแสดงความดีใจกับบิลลี่ที่เธอนั้นได้สอบผ่านชั้นป หนึ่ง แล้วเวลาต่อมาบิลลี่ก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองที่เขาได้จบป หนึ่ง อย่างอลังการงานสร้างที่บ้านของเขาในเวลาเดียวกันอีลิกมันก็ได้จ้างภารโรงของโรงเรียนให้เป็นสายสืบคอยจับตาดูบิลลี่และแล้วสองสัปดาห์ผ่านไปบิลลี่ก็ได้เรียนจบชั้นป สอง เขาก็ไม่ลืมที่จะจัดงานฉลองอีกตามเคยครับสัปดาห์ต่อมาบิลลี่ก็ได้เริ่มเรียนชั้นป สาม ที่พิเศษไปกว่านั้นคือคุณครูโวลสาวสวยเนี่ยได้เป็นครูประจำชั้นของเขาแต่ดูเหมือนว่าเธอยังคงไม่ชอบบิลลี่เหมือนเดิมเขาได้ล้อเลียนเพื่อนในห้องจนถูกอาจารย์ลงโทษแต่โบราณว่าผู้หญิงโกรธแปลว่าผู้หญิงรักบิลลี่ได้กลับมาที่บ้านบอกกับโบนิต้าว่าจริงๆแล้วครูโวลเนี่ยเป็นเพื่อนของเขาสมัยเด็กที่เขานั้นแอบชอบและก็ไล่ตามจีบสมัยเด็กๆแต่ตอนนี้เธอก็มาเป็นครูประจำชั้นของเขา วันต่อมาเธอก็ได้แกล้งบิลลี่โดยการให้ไปสะกดคำหน้าห้องโดยที่แกล้งให้สะกดคำยากๆจนบิลลี่นั้นสะกดคำไม่ถูกเลยนั่นก็ทำให้เพื่อนๆในห้องหัวเราะเยาะเขาครับบิลลี่นั้นก็เสียใจรีบวิ่งหนีออกจากห้องเรียนไป วันต่อมาบิลลี่ก็ได้แกล้งไม่สบายเพราะว่าไม่อยากไปเรียนโวนิต้านั้นก็บอกถ้าวันนี้ไม่ยอมไปเรียนก็มาช่วยเธอโกนขนรักแร้บิลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ต้องยอมไปเรียนครับพอมาถึงห้องเรียนปรากฏว่าครูสาวไม่ได้มาสอนในวันนี้เพราะว่าเธอนั้นไม่สบายแม็กครูใหญ่จึงได้เข้ามาสอนแทนและดูเหมือนว่าบิลลี่ในตอนนี้จะกลายเป็นที่หมายปองของสาวๆในโรงเรียนแล้วรวมทั้งครูใหญ่ก็ไม่เว้นหลังจากเลิกเรียนวันนั้นเขาก็ได้พาเออร์ดี้มาเล่นที่บ้านบิลลี่ได้บอกกับเขาว่าคิดถึงครูโวลจังเลยและก็ได้จัดแจงให้เออร์ดี้โทรไปถามครูโวลว่าเธอนั้นมีแฟนแล้วหรือยังซึ่งเธอนั้นก็บอกว่ายังไม่มีแต่เธอนั้นชอบผู้ใหญ่ถ้าปัญญาอ่อนแบบบิลลี่เนี่ยเธอไม่เอาบิลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็บอกว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่ให้ดูวันต่อมาโรงเรียนก็ได้พาออกไปทัศนศึกษาบิลลี่ก็ได้ถือโอกาสนี้ที่จะไล่ตามจีบครูโวลซะเลยและระหว่างที่กำลังทัศนศึกษาอยู่นั้นปรากฏว่าเออร์ดี้เพื่อนซี้ของเขาก็ได้เกิดฉี่รดกางเกงขึ้นมาจนหนูน้อยนั้นอายไม่กล้าเดินไปไหนบิลลี่จึงไปเอาน้ำมาลูบเป้าของตัวเองให้เปียกพอเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็ต่างล้อเลียนบิลลี่ว่ามันฉี่แตกบิลลี่ก็ได้บอกว่าเขานั้นฉี่แตกคนอายุเท่าฉันเนี่ยก็ฉี่แตกกันทั้งนั้นครูโวลที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เริ่มประทับใจในตัวบิลลี่ที่แก้สถานการณ์และก็ช่วยเพื่อนๆของเขาเนี่ยไม่ให้อับอายมาได้ ขากลับนักเรียนชายก็ได้ฉี่แตกกันหมดทุกคนเลยครับและแล้วบิลลี่ก็ได้เรียนจบชั้นป สาม แต่ก็ไม่พลาดที่จะจัดงานเลี้ยงฉลองเหมือนเดิมที่งานเลี้ยงครูโวลก็ได้ซื้อของขวัญมาให้บิลลี่ด้วยดูเหมือนว่าเธอนั้นก็เริ่มมีใจเข้าซะแล้วทางด้านอีริกก็ยังไม่ลดละความพยายามมองหาคนที่จะมาช่วยมันกำจัดบิลลี่ในตอนนั้นบิลลี่ก็ได้พาครูสาวไปเดินเล่นโวลก็ได้ชมว่าเมื่อวานเธอน่ารักมากเลยบิลลี่ก็ได้พาเธอไปทัวร์บ้านและก็ในเต็นท์ของเขาขณะที่ทั้งสองคนกำลังจะจุ๊บกันผู้จัดการคาวก็ได้เข้ามาขัดจังหวะพอดีคาวได้เข้ามาเตือนว่าอีริกดูเหมือนจะมีแผนการอะไรบางอย่างให้เขานั้นระวังตัวไว้ก่อนที่จะโดนเล่นงานหลังจากนั้นการเรียนของบิลลี่ก็ได้ก้าวหน้าไปตามลำดับโดยมีแรงบันดาลใจนั่นก็คือครูสาวสุดสวยจนเขานั้นเรียนจบชั้นประถมและก็จะไปต่อชั้นมัธยมในงานเลี้ยงจบชั้นป หก อีริกก็เจอผู้ช่วยที่จะจัดการกับบิลลี่นั่นก็คืออาจารย์ใหญ่แม็กเอดิสันครับที่อดีตเขาเคยเป็นนักกีฬามวยปล้ำมีประวัติไปนั่งทับคู่ต่อสู้จนเสียชีวิตครูใหญ่แม็กก็ได้ปฏิเสธทันทีว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้นอีริกเลยใช้เรื่องนี้ในการแบล็กเมล์ครูใหญ่ให้เขามาช่วยจัดการกับบิลลี่สัปดาห์ต่อมาบิลลี่ก็ได้เริ่มเรียนชั้นมัธยมแต่ดูเหมือนสายตาของพวกเด็กวัยรุ่นการที่มีผู้ใหญ่ปัญญาอ่อนอย่างบิลลี่มาเรียนด้วยนั้นถือเป็นเรื่องประหลาดเขานั้นก็เป็นเป้าในการถูกบูลลี่และก็ถูกแกล้งจากพวกเด็กเกเร เขานั้นก็อดคิดถึงพวกเด็กป สาม ของเขาไม่ได้ บิลลี่ได้กลับมาเยี่ยมเพื่อนๆของเขา และก็ได้เล่าเรื่องที่เขาถูกแกล้งให้ครูสาวฟัง ครูสาวหวานใจก็ได้ให้กำลังใจให้เขาสู้ๆ และก็ได้บอกว่าเรื่องการโดนบูลลี่นั้น มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยใช่ไหม บางทีสมัยก่อน ตอนที่นายเคยเรียนม.ปลายครั้งแรก นายเคยไปแกล้งเด็กคนอื่นมาก่อนก็ได้ บิลลี่ที่ได้ฟังแบบนั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ได้โทรไปหาเพื่อนเก่าที่เขาเคยแกล้ง เขาได้โทรไปขอโทษ และก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาเคยทำ ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็ได้ยกโทษให้ และก็ได้กาชื่อบิลลี่ออกจากคนที่เขาต้องการแก้แค้น วันต่อมาขณะที่บิลลี่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน เขาก็ได้เห็นข่าวครูใหญ่ออกมาสัมภาษณ์ ใส่ร้ายว่าเขาติดสินบนเพื่อแลกเกรด เมื่อพอเห็นข่าวแบบนั้น ก็ได้โกรธลูกชายเป็นอย่างมากเลยครับ บิลลี่พยายามบอกว่าเขาโดนใส่ร้าย แต่พ่อของเขานั้นก็ไม่เชื่อ พ่อของเขาบอกว่าจะยกเลิกสัญญา และก็ยกบริษัทให้กับอีลิก อีลิกที่ได้ยินแบบนั้นนี่ก็สะใจ ที่แผนของเขานั้นสำเร็จ หลังจากนั้นบิลลี่ก็ไม่ไปเรียนไม่ทำอะไรเลยในชีวิต ได้แต่นั่งกินเหล้าเมาทั้งวัน เย็นวันนั้น เขาเมาแล้วก็ไปหาครูสาวที่บ้าน เธอที่เห็นบิลลี่ก็รู้สึกผิดหวัง ที่บิลลี่เป็นคนไม่เอาไหนเหมือนเดิม วันต่อมา เธอได้บุกมาที่บ้านของบิลลี่ จับเขาโยนลงน้ำเพื่อเรียกสติ เธอบอกว่าเธอผิดหวังที่เคยชอบเขา ผิดหวังที่เขาเป็นพวกขี้แพ้ คำพูดของเธอจุดประกายในตัวเขา ทำให้บิลลี่ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ทางด้านเพื่อนๆป สาม ก็ได้มาหาครูใหญ่ที่บ้าน และก็กดดันครูใหญ่ให้ยอมรับความจริง สุดท้ายครูใหญ่ก็ได้กลับมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกครั้ง ว่าเรื่องที่เขาใส่ร้ายบิลลี่ทั้งหมด นั้นเป็นเรื่องโกหก เมื่อพอบิลลี่ที่ได้ยินข่าว ก็ได้เรียกให้ทุกคนมาพบ และบอกว่าควรให้โอกาสบิลลี่กลับไปแก้ตัวอีกครั้ง แต่อีลิกนั้นก็โวยวายไม่ยอม ไหนว่าบิลลี่ต้องเรียนจบใน ยี่สิบสี่ สัปดาห์ตามที่คุยกันไว้ ถ้าผิดสัญญา ผมก็ต้องเป็นประธานบริษัท ถ้าไม่ทำตามสัญญา เราก็จะได้เจอกันในชั้นศาล ในตอนนั้นบิลลี่ก็ได้ลุกขึ้นท้าอีลิก ให้เรามาแข่งวิชาการมาราธอนกันในวันเดียว สิบ อย่าง ทดสอบความรู้ระดับชั้นม.ปลาย แล้วถ้าใครชนะก็จะได้ขึ้นเป็นประธาน อีลิกนั้นก็ยอมตกลงรับคำท้า จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันเตรียมตัว ทางด้านบิลลี่ก็ได้ครูสาวมาช่วยติว ถ้าเขาตอบถูก เธอนั้นก็จะถอดทีละชิ้น แต่พอถึงชิ้นสำคัญ เขาก็ดันตอบผิด ส่วนอีลิกเขาก็มาซุ่มอ่านหนังสือเหมือนกันครับ หลังเวลาผ่านไป ก็ดูเหมือนทั้งสองฝ่ายก็จะพร้อมแล้ว จนมาถึงวันที่ทั้งคู่ต้องมาแข่งขันกัน อีลิกได้คะแนนนำไปก่อนจากการแก้สมการ แต่บิลลี่ก็เอาคืนมาได้ จากวิชาทำอาหาร ทั้งสองฝ่ายผลัดกันนำผลัดกันตาม จนสุดท้ายมาถึงช่วงตอบปัญหาวิชาการ บิลลี่ถูกให้ตอบปัญหาทางวรรณกรรม ถ้าเขาตอบผิดครั้งนี้ อีลิกก็จะตีขึ้นมาเสมอ แต่บิลลี่ก็นึกอะไรเกี่ยวกับวรรณกรรมไม่ออกเลย ในตอนนั้นเขามองไปเห็นครูที่สอนเขาเมื่อตอนป หนึ่ง และก็จำนิทานเรื่องหมาน้อยที่เคยเล่าให้ฟังได้ เขาก็เลยเอาเนื้อหามาดัดแปลง เล่าจนผู้ชมถูกใจ แต่ก็ไม่ตรงตามหลักวิชาการ นั่นก็ทำให้เขาพลาดคะแนนนี้ไปครับ และนี่ก็ถึงตาอีลิก ถ้าพลาดข้อนี้ เขาก็จะแพ้บิลลี่ในทันที ซึ่งโจทย์ที่บิลลี่เลือกให้อีลิก ก็คือโจทย์จรรยาบรรณทางด้านธุรกิจ ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าอีลิกมันไม่มีจรรยาบรรณ สุดท้ายมันก็ตอบไม่ได้ จู่ๆมันก็ได้คลั่งขึ้นมา ที่มันกำลังจะแพ้ อีลิกได้หยิบปืนขึ้นมาเพื่อหวังที่จะจัดการกับบิลลี่ ในตอนนั้นเอง ครูใหญ่ก็ได้สวมชุดมวยปล้ำกระโดดศอกอีลิกจนมันล้มลงไปนอนกับพื้น แต่มันก็ยังไม่ตาย ลุกขึ้นมาถือปืนอีกครั้ง ในตอนนั้นเอง ก็มีใครคนหนึ่งยิงปืนใส่ตูดอีลิก เมื่อบิลลี่มองไป คนนั้นนั่นก็คือแดนนี่ เพื่อนวัยเด็กที่เคยโดนเขาบูลลี่ และก็โทรไปขอโทษนั่นเองครับ สุดท้ายบิลลี่ก็ได้เรียนจบชั้นมัธยม และก็ได้กล่าวขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เขาเสมอมา แต่บิลลี่ก็ขอสละตำแหน่งประธานโรงแรมเมดิสัน ยกให้กับผู้จัดการคลาว ที่คอยช่วยเหลือเขาเสมอมา ส่วนเขาจะขอมุ่งมั่นเรียนต่อในระดับมหาลัย และไล่ล่าความฝันของเขานั่นก็คือการเป็นครู เหมือนหวานใจครูสาวสุดสวยของเขานั่นเองครับ และหนังก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม อยากให้สปอยหนังเรื่องอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ